จ้ะ นี่ ว้าว ทุกคน เอาล่ะพี่น้องนี่ ได้มาสี่หน่วย เห็นปะ สี่ลูกกินเลย แซ่บหรือบ่แซ่บ สวัสดีจ้ะพี่น้อง สวัสดีตอนเที่ยงนะ ของวันจันทร์เดือนมิถุนายนพี่น้องจ๋าเนาะ วันนี้จะมาอัปเดตสวนของข้อยพี่น้องจ๋า ในระเบียงหลังบ้านว่ามีผักอะไร มีดอกไม้กำลังสวยๆเยอะแยะเลย นี่เห็นบ่ สวยๆงามๆพี่น้องจ๋า มาดูบักสตรอเบอรี่ว่าจะได้กินหรือเปล่า ไปดูกันเลยจ้ะ บรรยากาศสวนข่อยพี่น้อง ดอกไม้คืองามผุงามสะพรั่งสวยมากเลยนะทุกคน เห็นไหม อันนี้ต้นผักชีที่ปลูกไว้ กินบ่ทันแล้วเนาะ แล้วก็อันนี้ต้นอะไรไม่รู้ใครรู้บอกหน่อยนะ แล้วก็บักสตรอเบอรี่พี่น้องจ๋า จะเก็บชิมให้ดูนะ เดี๋ยวนะ แต่ว่าดูบรรยากาศรอบๆไปก่อน วันนี้อากาศดีมากเลย ดูสิ ดูโบสถ์ ต้นไม้กลายเป็นสีม่วงแล้ว ดอกไม้สวยมากทุกคนเห็นปะ นี่ดอกไม้ ดอกนี่ดอกใหญ่ๆ อันนี้ดอกสีชมพูอมม่วงเนาะ ปลูกไว้เชยชมพี่น้องจ๋า ที่บ้านก็ปลูกดอกไม้ ที่สวนก็ปลูกผัก ตอนนี้กำลังจะไปเก็บผักแล้ว อันนี้ก็ดอกอะไรนะ จำชื่อไม่ได้แล้วอะ พิทูเนีย พิทูเนียสีม่วง พิทูเนียสีแดง สีเหลือง พิทูเนียสีโอรสเนาะ นางงามเอาดอกนี้มาปลูก นางจะปลูกของนางทุกปีพี่น้องจ๋าเนาะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ บัก ดูความก้าวหน้าของเขาไปถึงไหนแล้ว บักหยังก็มะเดื่อฝรั่งพี่น้องจ๋า มะเดื่อข่อย ก้าวหน้าไปถึงไสแล้วเบิ่ง เหลียวเบิ่ง มันมีต้นจำได้ไหมแต่ก่อนเนี่ยมันยังไม่มีใบนะ อันนี้ใบมันขึ้นเยอะเลยน้องจันต้นใหญ่มาก เห็นไหมจ๊ะใบแต่ว่ามันก็บังแดดดีในช่วง หน้าร้อนว่าค่อยว่าจะตอนนะเนี่ยมันไม่มี ก้านใหม่มันไม่มีลูกมันจะมีแต่ก้านที่มันจะเกิด ลูกมันจะออกตอนหน้าหนาวเลยนะ แปลกดีแต่ที่นี่ไม่มีแมงวันทองมันก็เลยไม่มีหนอนข้างใน ลูกมันนะพี่น้องจ้ะนะเอามาฝาก แล้วก็นี่บักยังก็ ถั่วเอาลงไปปลูกแล้วนะตอนนี้ก็เพาะใหม่เพาะบัก ข้าวโพดพี่น้องจ้ะ อันนี้ก็ผัก มินนะทุกคน เดี๋ยวค่อยจะพาเจ้าไปเก็บ หมุนจะสาผมจะสิปวดหัว ลองซิมเบิงนางงามดึงออกเหลือซ้ำนี่ละ ลูกแรกของปีนี้ว้าย2ลูก3ลูกได้กินย้อนอยู่เด้พี่น้องเห็นไหมจ๊ะ นี่ ว้าวดูดิทุกคน ขึ้นมาแล้วนะจ๊ะเขาบอกว่า สิ้นเดือนพฤษภาก็กินได้แล้ว เห็นไหมจ๊ะพี่น้อง สิ้นเดือนพฤษภาก็กินได้แล้วอันนี้มันมิถุนาแล้วเนาะ มันก็เริ่มจะเฉาะแล้วเดี๋ยวจะไปเก็บที่สวน เมื่อตอนเวลาที่ให้เก็บเดี๋ยวมาชิมกันดีกว่าเนาะ ว่ามันจะแซ่บหรือบ่แซ่บพี่น้องจ๋าถ่ายกระดองใหม่สวยๆเลยจ้ะ มา เอาล่ะพี่น้องนี่ ได้มา4หน่วย เห็นปะ4ลูกกินเลย แซ่บหรือบ่แซ่บ หวาน มันถึกแดด เขาแนะนำว่าให้เก็บถ้าจะเก็บต้องเก็บตอน หลังเที่ยงมันจะได้หวานๆพี่น้องหลังเที่ยงพอดี ลูกสอง เหลือเถี่ยมนางงาม นางงามเก็บมันก่อนเถี่ยมมด มาซิมให้เบิ่งแล้วก็อัปเดต สวนหลังบ้าน ไปกันเลยจ้ะพี่น้อง ชอบก็กดไลค์กดติดตามถ้าไม่ชอบก็กดไม่ไลค์ ขอบคุณหลายๆที่บอกต่อ ลืมไม่ดูผักสลัด ไปแล้วเด้อพี่น้องจุบๆจับๆจุบๆเบิ่งพี่น้องเบิ่งผักสลัดนางงาม ผักสลัดเรา มันก็จะเป็นอย่างนี้เพราะว่านางงามเด็ดเอาไปกินนะฮะ มีไว้ที่ระเบียงเราก็เด็ดเอาไปกิน เอาไปละไปละ